สวัสดีค่ะวันนี้เราจะช่วยกันลี่เอลิน เราจะมาสอนปั้นดินเบาให้ไทยว่าสีอะไร
ดินดาดินดา
บอกแค่สีอันนี้ก่อนนะขาวแล้วอะไร แล้วมันจะมีตัวหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้ คือสีอะไรทุกคนพูดมาเลย นี่ไงสีม่วงถูกแล้ว สีนี้ด้วยถูกแล้วชมพู ต่อไปเราจะมาทำเป็น เออเหมือนโรบอกนะคะเย่ เปิดตัวนี้ก่อน ชุ่มแฉ่มเลย
แฉ่มแฉ่มเลย
ชุ่มแฉ่ม ปิดให้แน่นๆ แล้ว ก็ดูตรงนี้ ปั้นลมโกะเดี๋ยว ปะต้อง เดี๋ยว จะทำอะไรดีทุกคนทุกถ้าทุกคนทำอะไรก็ได้ เดี๋ยว จะฉันจะเดี๋ยว เขาจะทำเป็นตัว ไหนก็ได้แต่ว่า เขาเห็นด้วยนะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวถ้าเห็นแล้ว บอกนะอย่างนี้ก่อน รีบแล้วรีบแล้วเวลาจะหมด เราจะไทย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไอ้แค่เมื่อกี้ฉันพูดว่า จะปั้นอะไร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่ได้ยินเลยฉันเจ็บหูหนวก
คนเหรอโอเคคิดว่าคนจะไม่ได้ ฉันจะไม่ได้คิดเอง เราจะจะทำเป็นชมพูอ่อนนะคะทุกคน
เอา
โอ้ยเวลาจะหมดแล้วทุกทุกคน
เวลาจะหมดฉันตั้งเวลา
ไรไม่ได้ตั้งเวลาเนี่ยดูเวลาจะหมดแล้วโอ้ย รีบแล้ว นี่เวลาจะหมดเนี่ยเวลาจะหมด
สาม ฉันตั้งเวลาแล้วนะคะ สิบ เก้า
โอ้ย
แปด เจ็ด
ไม่เล่นแล้วจะไม่เล่นเลย
ก็ได้ไม่ไม่ตั้งแล้ว
ไม่รีบวิ่งเลยรีบวิ่งไม่ทำคนดีกว่าเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจไม่ได้ค่ะพูดแล้วคือพูดเลย
ไม่ก็เวลาใกล้จะหมด ช้าจะตาย ทำไข่รู้จักกันไข่สีอันนี้ สีขาวไข่ ทำอะไรก็ได้นะทุกคนถ้าอยากทำถ้าอยากทำตามก็ทำตาม ถ้าไม่อยากทำตามก็ไม่ต้องทำตาม เฮ้ยคิดว่าไปทำเป็นหอยดีกว่า ไอ้แค่เปลี่ยนใจไปทำเป็นหอย ใกล้เสร็จและหอยอ่ะ สีขาว สีขาว เฮ้ยเวลาจะใกล้จะหมดแล้ว รีบ ทุกฟอเฟแล้วจะขอบายบายเร็วๆตาย เราไม่ได้สีใช้สีม่วงด้วยใช้สีม่วงเยอะๆหน่อย
ม่วงเยอะเกิน
โอ้โหหมดแน่เลย เฮ้ย นี่คือไข่มุกแล้วฉันจะรีบรีบขอร้องคือพระเจ้า
ไม่กินเหรอ
เวลาจะหมดแล้ว
You finish?
เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะหอย
I think you can.
สีชมพูจะเป็น ลมกลมนะคะบ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วกดกระดิ่ง บาย